ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรวิทยาแล้วนะครับ ก็คือเราต้องเดินจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองเนี่ยจากฝั่งนี้นะนี่ ก็ ระยะหนึ่งนะ <laughs> ประมาณสิบนาทีได้นะครับ พอเดินมาจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองปุ๊บเนี่ยเดินตามทางมาเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็เราก็จะมาเจอตรงนี้ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตร พิทยานะครับ แล้วก็จะมีศาลเจ้าอยู่ตรงนี้นะ สังเกตตรงศาลเจ้าก็ได้นะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นท่าเรือเล็กๆอยู่ด้านนี้นะ ก็จะ เอ่อเราต้องรอเวลาก่อนนะ ตอนนี้ก็คือโป๊ะตรงนี้จะรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบ คนนะ ช่วงนี้คือเจ้าหน้าที่เขาก็เอ่อเหมือนแบบอาจจะยังแจ้งไม่ได้ว่าว่าจะฟรีถึงตอนไหนก็ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูข่าวอีกทีนึง แต่ว่าการที่จะขึ้นจากท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยาเนี่ยไปถึงมีนบุรีเราไม่ได้ขึ้นต่อเดียวนะทุกคน เราไปเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมเราต้องขึ้นเรือตรงนี้ แล้วก็ไปลงที่ประตูน้ำมันจะมีตรงประตูน้ำกั้น คือเขาไม่สามารถที่จะ ข้ามตรงนั้นได้เพราะประตูน้ำจะปิดนะครับ ก็คือเราต้องไปลงตรงประตูน้ำแล้วก็เดินเดินไปอีกนิดนึง แล้วก็ไปลงเรือลำที่สองเพื่อที่จะเดินจากตรงประตูน้ำ บางชันนะครับ เพื่อที่จะไปมีนบุรีอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมเลยพานั่ง แต่ว่าตอนนี้คือไม่แน่ใจว่าเขาจะออกตอนกี่โมงนะ ตอนกลางวันอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะ เพราะว่าคนไม่มี ตอนนี้ก็เป็นการทดลอง วันนี้เป็นวันที่สองนะที่เขาเพิ่งเปิดให้บริการเนี่ยครับ ท่าเรือโรงเรียนพร้อมมิตรพิทยา ไปเดี๋ยวเราไปรอเวลากันก่อนดีกว่านะครับ ด้านหน้าของเรานี่คือเรือไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นำมาให้บริการที่คลองแสนแสบนะ เขามีเป็น จี พี เอส มีกล้องวงจรปิดนะ สามารถนำจักรยานขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี รถคนพิการขึ้นได้นะครับ นี่อันนี้เป็นแบบรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ด้านบนเนี่ยก็จะมี โซลาร์เซลล์ไว้ชาร์จไฟสำหรับแดดประเทศไทยด้วยนะทุกคน นี่นะครับ อันนี้คือท่าเรือที่เราจะขึ้นเรือไปนะครับ เดี๋ยวเรารออีกสักระยะหนึ่งนะ ทุกคนตอนนี้เรา นั่งเรือออกไปแล้วนะครับ เสียงเงียบมากเห็นไหม ไม่มีเสียงดังอะไรเลย จริงๆอ่ะสามารถที่จะนั่งเริ่มต้นตั้งแต่ท่าสีบุญเรืองได้นะครับ ท่าสีบุญเรืองแล้วก็มาตรงนี้ได้แต่ว่าเราก็เดินลองเดินมาดูตรงบริเวณหลังโรงเรียนนะครับ นี่เดี๋ยวลองลองเดินลองลองนั่งกันไปดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือเป็นเรือนะเนี่ย เรือของเขาจอดรอ อ๋อ เงียบมากทุกคน สำหรับเรือโดยสารเนี่ยครับมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร ความกว้าง สามจุดสองศูนย์ เมตร ความเร็วสูงสุด สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วใช้งาน สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เขาก็จะมีแบบว่าท่าเรือแบบเยอะแยะเลย มีเรือเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สิบสอง ลำนะครับ อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ท่าเรือศรีบุญเรือง ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับ มีท่าเรือโรงเรียนพรหมิตรพิทยา ท่าเรือห้างคาซิโอ ท่าเรือเสรีไทย ท่าเรือคลองระหัสนะครับ ท่าเรือหมู่บ้านร่มไทร มีท่าเรือสุเหร่าแดง ท่าเรือชุมชนหลอแหลแดหลอแหลใหญ่ ท่าเรือบางชัน ท่าเรือตลาดมีนบุรี แล้วก็ท่าเรือเขตมีนบุรีนะครับ เนี่ยเรากำลังเดินทางกันอยู่ นี่ แสนแสบบึงกุ่มนะครับ ก็คือเขาก็จะมีแบบ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน เหมือนท่าเรือต่างๆ อันแรกก็คือสามารถที่จะขึ้นที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองได้นะครับ อันนี้โรงเรียนวัดพิชัยนะเนี่ยวัดพิชัยอยู่ด้านด้านข้างของเรา อันนี้ก็อย่างอันแรกเนี่ยท่าเรือแรกก็จะเป็นแบบท่าเรือวัดศรีบุญเรืองใช่ไหมสามารถที่จะนั่งเรือธรรมดาเรือแบบคลองแสนแสบธรรมดามาลงที่วัดศรีบุญเรืองแล้วก็นั่งจากวัดศรีบุญเรืองนะมา เอ่อได้เลยนะเรือไฟฟ้า พอจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองเสร็จปุ๊บก็จะมีท่าเรือโรงเรียนพรหมิตรพิทยาก็จะตั้งอยู่หลังโรงเรียนพรหมิตรพิทยาถนนศรีบุรพาสามารถเดินเข้าไปยังตรงแยกนิด้าถนนเสรีไทยแล้วก็สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าได้นะครับ ดูบรรยากาศ สถานีท่าเรือที่สองครับเป็นท่าเรือห้างพาซิโอ ตั้งอยู่ด้านหลังศูนย์การค้าเดอะพาซิโอทาวน์ถนนรามคำแหง ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มคลองบ้านหมาในอนาคตนะครับ ท่าเรือเสรีไทยยี่สิบหกครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยยี่สิบหกถนนเสรีไทยบริเวณนั้นจะมีมัสยิดอัสสลามมีสะพานไม้ข้ามคลองไปยังซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงแล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มสัมมกรในอนาคตด้วยนะครับทุกคน มีมัสยิดนะครับ ท่าเรือคลองระหัดนะครับ รอยต่อระหว่างเขตบึงกุ่มกับเขตคันนายาว มีท่าเดินเลียบคลองระหัดไปยังถนนเสรีไทยได้ด้วยนะครับ ท่าเรือถัดไปจะเป็นท่าเรือหมู่บ้านร่มไทรนะครับ แล้วก็มีเป็นท่าเรือสุเหร่าแดง ตั้งอยู่ที่บริเวณชุมชนสุเหร่าแดง มัสยิด ยัมอียะ ตุนมุตลีมีน ซอยเสรีไทย สี่สิบหก นะครับ แล้วก็มีท่าเรือชุมชนหล่อแหลแดง ตั้งอยู่ในชุมชนคลองหล่อแหล ซอยเสรีไทย ห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็มีเป็นท่าเรือบางชันนะครับ เป็นท่าเรือสำหรับเปลี่ยนเรืออีกลำหนึ่ง โดยเดินผ่านประตูน้ำบางชัน หลังนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะ แล้วก็มีเป็นท่าเรือตลาดมีนบุรีนะครับ ตั้งอยู่ในซอยเอ่อ สีหบูรานุกิจ ยี่สิบ ถนนสีหบูรานุกิจ ใกล้ตลาดเก่ามีนบุรี เมื่อมาถึงปากซอยฝั่งตรงข้ามจะเป็นตลาดมีนบุรี แล้วก็ตลาดจตุจักรสอง ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูตลาดมีนบุรีในอนาคตนะครับ ให้ดูบรรยากาศ แล้วก็ท่าเรือถัดไปก็จะเป็นท่าเรือ เอ่อ เขตมีนบุรีนะครับ ตั้งอยู่ด้านหลังสำนักงานอัยการสูงสุดอาคารมีนบุรี ตรงข้ามสำนักงานเขตมีนบุรี สถานที่ใกล้เคียงศาลอาญามีนบุรี ศาลแพ่งมีนบุรี โรงเรียนมีนบุรี สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้า โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ นี่ก็เขาก็จะแบบเงียบมากเลยอะเรือไม่มีเสียงเครื่องยนต์อะไรนะทุกคนอันนี้คือห้างพาซิโอนะครับ ท่าเรือพาซิโอ อ๋อเนี่ย ด้านหลังก็จะมีแบบ สามารถที่จะมาขึ้นเรือที่ตรงท่าพาซิโอได้ อันนี้ โรงเรียน เอ่อ โรงเรียนชินวรหรือเปล่า <laughs> สายตาสั้นทุกคนมองไม่ค่อยเห็น น่าจะโรงเรียนชินวรนะ ถ้าอ่านไม่ผิด มันมองไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็โน่นอยู่ด้านหลัง โอ้บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวให้ดู ให้ดูบรรยากาศ โอ้ เสียงแบบเบามาก แล้วก็น้ำเนี่ย น้ำสะอาดขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะ เออ ชิลมาก อากาศเย็นสบาย นั่งเรือชิลๆ ยังไม่มีแบบผักตบชวา <laughs> มีผักตบชวาเล็กๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะว่า เราจะนั่งเรือไปเอ่อตั้งแต่ วัดศรีบุญเรืองตรงนี้ไปถึงที่มีนบุรีเลย หรือว่าเราจะต้องไปต่อที่ประตูน้ำบางชันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเหมือนแบบ ชาวบ้านริมน้ำนะเนี่ยมันจะมี ทางริมน้ำยาวตลอดเลย สามารถที่จะมาปั่นจักรยานมาเดินเล่นมาอะไรเงี้ยตอนเย็นได้นะทุกคน สองข้างทางเลย ตอนนี้คือ คลองแสนแสบได้พัฒนาไปเยอะมากแล้วนะ เป็นคลองที่ใช้ในการสัญจรของชาวกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นแบบหัวใจ หลักๆเลยของกรุงเทพนะในการสัญจร ทางเรือนะครับ มีมีแบบว่า ปั่นจักรยานสามารถ ข้าม ง่ายๆเลย มีสะพานมีอะไรแบบอำนวยความสะดวกดีสะดวกสบายมากนะครับทุกคน ต่อไปเราก็สามารถที่จะนั่งเรือจาก ในเมืองนะออกมาที่วัดศรีบุญเรืองนะด้วยเรือที่มันเป็นแบบเรือโบราณเดิมอะแล้วก็นั่งจากวัดศรีบุญเรืองด้วยเรือไฟฟ้าไปตลาดมีนบุรีได้ด้วยนะครับ นอกจากไปทางรถแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยเห็นนะ ชิลมากให้ดูสองข้างทาง อืม อันนี้คือแต่แต่ละเบาะเขาก็จะมีเป็นชูชีพไว้ให้นะครับเนี่ยมีชูชีพสองชิ้น เนี่ยมันก็จะมีอยู่ ที่นั่งก็ตกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ที่นั่งนะครับ สามารถที่จะ นั่งได้ชิวๆเลยตรงด้านบนนะเขาก็จะมีเป็น ป้ายตัว อักษรให้ดูนะว่าแบบเป็นถึงสถานีอะไร แต่ว่าตอนนี้เขาก็เป็นช่วงทดลองอยู่นะครับ ก็อาจจะยัง ขึ้นเป็นคำว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยสวยมากเลย บรรยากาศดีมากเย็นมากสบายมากแล้วท้องฟ้าก็สวยมาก อันนี้คือด้านหลัง ตอนนี้เราผ่านท่าเรือเสรีไทยมาแล้วนะครับ นี่ เรือ เรือไฟฟ้าส่วนมาละ ด้านนั้นก็มีคนแบบ นั่งเต็มเลย อ๋อ นนนน โอ้โหมีมีคลื่นน้ำกระทบนิดหน่อย บรรยากาศดีมากเลยแบบเย็นสบาย ใครว่างก็สามารถที่จะมานั่งเรือเล่นได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองฟรีประมาณ สองถึงสาม เดือนนะ เรานั่งจากท่าเรือศรีบุญเรืองมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าในวันนี้ซันนั่งจากหลังโรงเรียนนะครับ ท่าเรือคลองรหัสนะครับ เนี่ยตอนนี้ด้านหลัง เราผ่านท่าเรือคลองรหัสไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคน นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ด้านหลังท่าเรือ นี่ตอนนี้ถึงท่าเรือหมู่บ้านร่มไทรแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศท่าเรือนะ ท่าเรือหมู่บ้านร่มไทรรับน้ำหนักได้ยี่สิบคน อ๋อในเดินเดินออกไปตรงนี้ได้เนี่ยเป็นประตูเล็กๆนะครับ สามารถที่จะเดินมาท่าเรือได้ เนี่ยคลองแสนแสบดีมากเลยเขามีเป็นแบบทางริมคลองตลอดเลย เดินชิลมาก อันนี้เหมือนเป็นแบบ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นเรือ เก่าๆ <laughs> ขนส่งเรือขนส่ง อืมเนี่ยมีเรือชาวบ้านด้วย นะ เรือชาวบ้านอยู่ด้านข้าง ใช้ชีวิตริมคลองก็ดีนะทุกคน เพราะว่า แบบ บรรยากาศแบบชิลมากเลย แล้วถ้าอนาคต น้ำคลองแสนแสบใสกว่านี้อีกนะ ก็จะชิลมาก แต่ว่าคืออาจจะไม่ได้แบบใสเหมือนต่างประเทศหรอก คิดว่านะ เพราะว่า เนื่องด้วยดินดินของเรา เนื่องด้วยสภาพ แวดล้อมของเราอะไรเงี้ย มันอาจจะใสขึ้นได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบใสกิ้งถึงขนาดว่า มาเลี้ยงปลาคราฟอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ เนี่ย มาละมาละ กำลังจะลอดใต้สะพาน บรรยากาศดีมากเลย ชอบนั่งเรือ อันนี้คือยังไม่ได้ไปนั่งเรือคลองผดุงกรุงเกษมเลยนะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นจะไปนั่งคลองผดุงกรุงเกษมแล้วน้ำขึ้นนะ พอน้ำขึ้นคลองผดุงกรุงเกษมเขาก็จะวิ่งไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องลอดใต้สะพานเยอะมากเลยนะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเหมือนแบบมันเป็น คลองแสนแสบเป็นคลองใหญ่พอสมควรนะ น้ำเขาก็ โอเคอยู่เนี่ย แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบลอดหรือไม่ได้ลอดใต้สะพาน แบบ เขาเรียกอะไรอะตื้นเหมือนเตี้ยๆนะสะพานแต่ละอันก็จะสูงพอสมควรนะ ถึงน้ำขึ้นเนี่ยก็ยังเดินเรือได้อยู่นะครับ นี่ลอดใต้สะพานตรงนี้ไปแล้วนะ ดู บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ <laughs> เอ่อเดี๋ยวเราก็ นั่งดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าก็พามาลองนั่งเรือชมบรรยากาศ ตอนนี้คือเสียงเงียบมาก นั่งชิลมากแบบ ปกติถ้าเรา นั่งเรือบางอันเนี่ย จะมีเสียงเครื่องยนต์ที่แบบเสียงดังมาก แต่อันนี้คือเสียงเบามาก แล้วก็นั่งชิลๆนั่งชม คือถือว่าเป็นแบบเรือท่องเที่ยวได้เลยนะ แบบนั่งชมวิวด้านข้าง เพราะว่าวิวด้านข้างมันจะเป็นแบบวิวบ้านเรือนวิว เอ่อเหมือน วิถีชีวิตชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ ของชาวกรุงเทพมหานครนะ เหมือนเวลาที่เราไปนั่งเรือต่างจังหวัดอะที่แบบนั่งเรือหางยาวท่องเที่ยวเที่ยวละสองสามร้อยอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือแค่สิบห้าบาทนะ ถ้าเขาเปิดบริการอย่างเต็มที่เขาจะเสียค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทตลอดสาย แต่ตอนนี้ก็จะฟรีก่อนประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ เมื่ออันนู้นน่าจะเป็นมัสยิดอีกอันหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับที่เรากำลังนั่งเรือผ่านไปนะ มันก็จะเป็นมัสยิดอัมอียะตุนมุสลีมีนนะ ต้องขออภัยถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะครับ เพราะว่า <laughs> ภาษาอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ มัสยิด ยัมอียะตุนมุสลีมีนนะครับ นี่เลย เนี่ยอยู่ด้านหน้าของเราเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศอะ แบบ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือหน้ามัสยิดแล้วนะครับ อ๋อ นี่จะเป็นแบบมัสยิดสีชมพู ด้านบนหอคอยก็จะเป็นสีแดง เนี่ยนะฮะ เนี่ย ท่าเรือเขาเรียกว่าท่าเรือสุเหร่าแดงนะครับ อ๋อ ท่าเรือสุเหร่าแดงเพราะว่ามัสยิดด้านบนจะเป็นสีแดงนะ ก็เลยแบบท่าเรือสุเหร่าแดง เนี่ยนะครับ อยู่หน้ามัสยิดเลยนะทุกคน ท่าเรือสุเหร่าแดง เดี๋ยวตอนนี้ก็คือจอดรับ ผู้โดยสาร นี่ ทุกคน ตรงนี้นะ ตั้งแต่แบบเอ่อมัสยิดเป็นต้นมานะ ตัวเนี้ยมะม่วงเยอะมาก <laughs> เนี่ยมะม่วงเต็มต้นเลยแล้วแบบมะต้นมะม่วงเยอะมากแล้วลูกมะม่วงเยอะมาก <laughs> เห็นแล้วแบบโอ้โหอยากเอาน้ำพริกมาจิ้มมากเลยนะ ด้านหน้าของเรานั้นคือโรงเรียนคันนายาวนะครับ เนี่ยก็จะถึงท่าเรืออีกหนึ่งท่าเรือ มีผู้โดยสารลงด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าเรือชุมชนหลอแหลใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราออกจากท่าเรือชุมชนหล่อแหลใหญ่นะครับ เดี๋ยว อ๋อตัวนี้ก็ มีชุมชนเยอะแยะ มีบ้านเรือน ชาวบ้านเยอะแยะเลยนี่มี สะพานข้าม ไปฝั่งตรงข้ามด้วย โอ้ชิลมาก มะม่วงเยอะมาก <laughs> ดูมะม่วงด้วยเราไม่ได้พูดเล่นนะมะม่วงเยอะมากเลยเต็มต้นเลยฮะแถวนี้เขาไม่กินมะม่วงกันหรือหรือว่ายังไง ทำไมมะม่วงมันเยอะขนาดนี้เนี่ยดูดู เนี่ยทุกบ้านเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็มะม่วงอันนี้ก็ต้นมะม่วง <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่ประตูน้ำบางชันแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเรือเป็นลำถัดไปนะเพื่อที่จะไปตลาดมีนบุรีเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าท่าเรือตรงนี้กัน เรือที่เรามาเขาก็จะย้อนกลับไปที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองเหมือนเดิมนะครับ นี่โอ้ ผู้โดยสารเยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นท่านี้นะครับ
ครับจะเปลี่ยนเรือฝั่งนู้น
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยท่าประตูน้ำบางชันด้านใต้นะครับสำหรับเรือนี้ที่เรามาเนี่ยเขาก็จะย้อนกลับไปทางเดิมนะเขาจะมีสอง สองช่วงนะครับ วัดศรีบุญเรืองถึงท่าน้ำประตูบางชันด้านใต้ แล้วก็เราก็ต้องเดินทางเดินมาหน่อยนึงนะครับ ข้ามประตู เพราะบางวันเนี่ยประตูน้ำตรงนี้เขาก็จะไม่เปิด เขาก็เลยต้องแบ่งเป็นสองช่วงนะ ในอนาคตถ้ามีเรือเยอะๆหรือว่า จำนวนเรือของกรุงเทพมหานครมากขึ้นเขาก็อาจจะ เหมือนแบบยิงยาวนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสองช่วงก่อน เดินมานิดเดียว แค่ข้ามตรงประตูเรือนะครับ เออประตู <laughs> ประตูท่าน้ำประตูท่าน้ำ แล้วก็มานั่งเรือฝั่งด้านนี้ ก็มาขึ้นตรงนี้ บางตอนนี้เราอยู่บางชันนะครับ ไป อุ๊อุ๊อุ๊ เย้นี่ถึงแล้ว ไป นี่นะครับทุกคนจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองมาถึงที่ตรงบางชันนะครับก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า นาทีได้นะครับ ที่เรานั่งมานะ เพราะว่าตอนนี้เรามาจากตรงบริเวณด้านนู้นเนี่ยต้นทางประมาณบ่ายสองแล้วก็มาถึงที่นี่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วแต่วันนะอาจจะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีประมาณกัน นี่ตอนนี้เราเราก็จะมุ่งหน้าไป ด้านโน้นกันเพื่อที่จะไป ตลาดมีนบุรีกันนะครับ โอ้ดูบรรยากาศแบบวิวดีมากเลย ป่าเราเปลี่ยนฝั่งมานั่งฝั่งด้านขวานะครับเมื่อสักครู่เราเอ่อตอนขามาเรานั่งฝั่งด้านซ้ายใช่ไหมเพื่อที่จะให้ทุกคนดูท่าเรือต่างๆนะครับเพราะว่าตอนที่ ขามาเนี่ยท่าเรือจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูด้านขวามือบ้างว่าด้านขวามือมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ชุมชนต่างๆริมคลองแสนแสบนะครับ โอ้นั่งชิลมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอันนี้คือน้ำน้ำก็นิ่งนะ ลาดบัวขาวนะครับอ๋อน่าจะเป็นฝั่งด้านนั้นนะที่เป็นลาดบัวขาว กรุงเทพมหานครมีแม่น้ำลำคลองเยอะมาก ถ้าเรา เอ่อมีเรือไฟฟ้าแบบนี้เยอะๆนะครับ แล้วก็ให้บริการทั่ว แบบ ทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะทำให้รถที่ติดอยู่ปัจจุบันนี้อาจจะลดความ <laughs> รถติดลงไปได้พอสมควรเลยนะ เพราะคนก็ หันมาใช้บริการทางเรือเนี่ยทางเรือทางรถไฟอะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ รถยนต์ก็น่าจะสบายเนอะตอนนี้แบบนิ่มมากอะนั่งชิลมากทุกคนแบบ นั่งสบายๆไม่มีตะกุกตะกักไม่มีแบบว่าการรู้สึกว่าเรือโคลงเคลงอะไรนะ สบายๆเนี่ยนั่งชิลมาก นี่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ผ่านตลาดน้ำขวัญเรียมด้วยนะทุกคน นี่นะครับ วัดบางเพ็งใต้นะครับ ถ้าใครมาเนี่ยสามารถที่จะนั่งเรือมาที่วัดบางเพ็งใต้ได้ด้วย มาตลาดน้ำขวัญเรียมได้ด้วยนะครับ ชิลมากเลยเนี่ย มาวัด ล่องเรือ ล่องเรือเที่ยววัดได้เลยเนี่ย วัดบางเพ็งใต้ แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแบบขวัญเรียม ตลาดน้ำขวัญเรียม แต่ว่าเขาก็ต้องแบบมีเป็น อ๋อ อันนี้เป็นวัด วัดบำเพ็ญเหนือนะครับ มีใต้กับเหนือ เนี่ย อันนี้เป็นวัดบำเพ็ญเหนือ เนี่ย ฝั่งนี้เป็นวัดบำเพ็ญใต้ เย็นสบาย เดี๋ยวเราลองดูนะว่า กว่าที่เราจะไปถึงที่ตลาดมีนบุรีเนี่ยจะใช้ระยะเวลา <laughs> ชั่วโมง ชั่วโมงเท่าไหร่ คือมันน่าจะชั่วโมงแน่นอนนะครับ แต่ว่าชั่วโมงกี่นาที มะม่วงเยอะมากเลย <laughs> คือตานี่มองเห็นแต่มะม่วงอย่างเดียวแล้วมะม่วงเยอะมากเลย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ท่าเรือตลาดมีนนะครับ ตอนนี้เราลงที่ท่าเรือตลาดมีนนะเอ่อเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปเดินเล่นตลาดมีนบุรีกัน แล้วก็เดี๋ยว เราก็มานั่งเรือตรงนี้กลับไปที่เอ่อท่าเรือวัดศรีบุญเรืองอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลย นี่นะครับบรรยากาศของท่าเรือตลาดมีนบุรีนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาเปิดบริการตอนประมาณตีห้าครึ่งถึงประมาณสองทุ่มครึ่งนะ ก็จะมีเรือทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีเป็นประมาณหกโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งนะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือยังมีอีกท่าเรือหนึ่งเนี่ยเป็นท่าเรือมีนบุรี